มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รู้แล้ว แมทจับมือไฮโซพก พร้อมเผยสัมพันธ์สงกรานต์ งานเข้าตั้งแต่ต้นปีเลยนะคะสำหรับนางเอกสาวแมทภีรณีย์คงไทย เมื่อถูกโยงว่าเป็นมือที่สามระหว่างอั้มพัชราภากับพกประธานวง ทางนี้ยังมีคนเมาส์กันสนั่นว่าเห็นสาวแมทจับมือกับหนุ่มพกในงานปีใหม่ ล่าสุดนะคะผู้สื่อข่าวต่อสายตรงถึงผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวถามถึงข่าวที่เกิดขึ้นนะคะ ซึ่งกวางผู้จัดการส่วนตัวของนางเอกสาวเผยว่าอย่างแรก กวางเองยืนยันว่าแมทเองไม่ใช่มือที่สามค่ะ คิดอยู่แล้วว่าต้องโยงเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างแน่นอน แต่ว่าตอบตรงนี้เลยนะคะว่าแมทไม่ใช่มือที่สามของพี่พกกับพี่อ้ำแน่นอนค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างแมทกับพี่สงกรานต์ยังคงดีกันอยู่เมื่อวันก่อนแมทเองก็ขึ้นไปดูร้านไอศกรีมที่พี่สงกรานต์ทำให้อยู่เลยค่ะ เห็นข่าวที่เกิดขึ้นแล้วยอมรับว่าได้เจอกับพี่พกจริงในวันปีใหม่ เป็นงานปาร์ตี้ ซึ่งทุกคนก็ไปกันหมด และต้องบอกว่าแมทเองเขาก็รู้จักพี่พกมานานแล้ว ก็มีการเข้าไปทักทายพูดคุยกันเป็นเรื่องธรรมดา วันนั้นกวางเองอยู่กับแมทตลอด รู้ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้นมีอะไรบ้าง แล้วที่บอกว่าไปเจอกันที่โคราชไม่ใช่เลยค่ะ เขาเจอกันที่กรุงเทพวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ซึ่งแมทเองไม่ได้ไปตั้งแต่ช่วงต้นงานนะคะ แมทเองไปช่วงหลังๆแล้ว ถามถึงเรื่องข่าวมีการจับมือกันจริงไหม ยอมรับค่ะว่ามีการจับมือกันจริง เพราะมันเป็นงานปาร์ตี้มีการเต้นจับมือทักทาย แต่ไม่ได้มากกว่าพี่น้องอย่างแน่นอนค่ะ ตอนที่มีข่าวเรื่องพี่อ้ำกับพี่พกวันแรกๆเอง แมทก็เริ่มไม่สบายใจ กลัวว่าจะโดนโยง เพราะว่าในงานวันนั้นมีคนเห็นเยอะมาก แต่กวางกล้ายืนยันว่าแมทไม่ได้เป็นมือที่สามอย่างแน่นอนค่ะ จริงไหม แมทพูดว่าสาเหตุที่จับมือพกเพราะว่ากลัวจะหลง อันนี้เกินไปค่ะ ไม่ทราบว่าคนที่พูดแบบนี้ต้องการอะไร ต้องการยอดคนอ่านหรือเปล่า ไม่มีแน่นอนค่ะ แต่ยอมรับว่ามีการจับมือจริง เจอกันจริง แต่ไม่ได้เป็นมือที่สามอย่างแน่นอนค่ะ กวางเองยืนยันได้ รู้แล้วปมแมทจับมือไฮโซพก พร้อมเผยสัมพันธ์สงกรานต์ค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ